เว้ยตายอันนะ ยืยนะ โลกความทรงจำหายไปทั้งนั้นนะ โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballFunner Music นะครับ วันนี้เรากันในเกม Jetpack Joyride 2 EP 26 นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ แต่ ยังไม่ level up ยังไม่ทันนะ <laughs> ไม่รู้แหละ ช่างมันช่างมันเถอะ โอเค โอเค ไปไปไป นี่ไปเลย ก็ใช่สิเว้ย แต่เป็น เมื่อกี้ EP 25 นั่นแหละ ใช่ รอบที่แล้ว เอา อุ้ยตาย มาโดนปล้ำเนี่ยนะ ไม่ใช่ที่มันไม่ได้รู้จักแสดงหรือเปล่าเนี่ยแหละ ไม่ใช่บ้าคลั่งนะครับ อ่าฮะ ว้าว ไม่ได้เล่นซ่อนแบบเนี้ยนะ เลย ว้าวว้าวว้าว ว้าวเฮ้ยตาย แล้วอีกอย่างหนึ่ง โอเค เว้ยตาย แบบนี้ ไม่ใช่ impossible นะ แต่เป็น possible ต่างหาก โอเค แต่รู้นี่ นี่ก็มันยุดมันอะไรกันนี่ฮะ นี่ เอาเข้าไป นี่ก็ดูนะ ก็ดูสิ นะ เอา นะ มันร้อยแตกราวมันเลยนะฮะ นี่ไง ก็ช่วงนี้ช่วงนั้นนั่นแหละ เป็น ไม่รู้ว่าจะ ตอนไหน นะ ก็ดีเนี่ย ก็ไม่รู้ซะเอ้ยเอา และอาสาสมัครเนี่ยนะ ควบกับสมาชิกนี่ อ่าฮะ เว้ย วาย เย้ยนี่ ตายเหอะตายเหอะ เอาดีดิ นี่ก็เข้าไปเลย ไม่ได้ฟันเหลืองฟันแหลมนะ วาย โว้ยตาย เอ๊ะฮะ ไข่ก็มันไม่ใช่อย่างนั้นได้แล้ว เอาเลย อ่ะ เสร็จ โอเคทีนี้เนี่ยปะ นี่เป็นไง ก็ โดนรุ่มกันรุ่มไปรุ่มมานะ เว้ย นี่ เว้ย วายเอเดเอเด อุ้ยตาย โดนเสียวโดนวาดเสียวโอ้ my gosh นี่สปีดอีกอ่าฮะ มา เว้ยตายนะ ยืยนะ โลกความทรงจำหายไปทั้งนั้นนะ ก็เป็นความทรงจำดีจริงๆจะ ไม่รู้อ่าฮะ ก็แค่สาบสูญนี่ไง โอ้ยทำไมขั้นตา เออ นี่ตายซะ เอ้ย วัว โอ้ย สงสัยกินมันเรอไป ตอนนี้แหละ สงสัยว่าไม่ได้เปลี่ยนตัดผมเนี่ยนะ สงสัยผมมันยาว อาทิตย์นี้ไป ตัดผมก็ได้นะครับ เพราะช่วงนี้มันผมยาว นี่ นี่เป็น ก็ดูความไร้ที่ติที่สุดนี่ เอ้ยเอ้ยลบไปลบไปเกือบตายโห โว้ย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  ต้องรีบหนีเพนหนี ได้เพจได้เพจ แง่ที่สุดนะ ไม่ได้ซิปแพคเนี่ย ระวัง เสร็จ ทำลายเลยเนาะ ไม่ใช่ข้าหมุยนะ ทำลายอะไร เยอะเนี่ยนะ ไม่ใช่ลายเส้นแบบนี้นี่ โว้ย เดี๋ยว เอาเข้าไปมาไม่ได้คลิปแล้วว่าอีกสักนิดเดียวนะครับ มันไม่ใช่อย่าง งงช่างมัน นี่ ตรวจผลลัพธ์แบบนี้นี่แต่ว่า ก็แบบ ไม่ใช่สิแต่ แล้วอะไรที่ เพราะว่านั้นไม่ใช่แบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ ก็งงไป ฮะ นี่มันไม่ตีเลย ไม่เห็นมีเส้นทางสักนิดเดียว ไม่ได้ ทำเลยนะไม่เห็นมีสักนิดเดียวนะ ขอย้ำนะอีกครั้งเดียว เว้ย เว้ย เอ้ย เนี่ยอะไรเนี่ยไรแวบๆที่สุดอือฮึ เออนี่แหละ เอาไปเลย ไปรีบไปเพนมานั่นแหละแต่ ไม่รู้ว่าจะได้ไอเทมมานี่ไงโลมาอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายเนี่ยเป็นไม่ จะไปเอา ไม่ได้ฉีดโควิดเนี่ยนะ เมื่อกี้ไปฉีดวัคซีนเมื่อกี้อีกแล้วนะ เออขอตานะ ไม่ใช่ฝีมือซาตาน เออนี่ ไอเดไอเด ฮะ อาระอาระ นี่ เออเฮ้ อย่าหายโอ้โห ไหว นี่ โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ นี่ก็ไป มันยิงเข้าไปเนี่ยนะเอาเข้าไปอีกละอือฮึ แบบที่ไม่สวยแบบนี้นี่ เป็นคอฐานนั่นแหละ อุ้ยตาย โอ้โห ไม่ได้ลืมทุกอย่างซ้ำ เออฮะ สปีด จัดจัดอีก <laughs> เออ ได้เป็นข้อฐานดีที่สุดนี่ โอ้ นี่ยิงอีกเลยนี่ไง โอ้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  เฮ้ เกือบตายเฮ้ มานี่อีกมานี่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  เข้ามาเข้ามา โว้ อย่า มาสูดโดแบบนี้นะถอนหายใจแบบนิดหน่อยอีกแล้วนะครับ ก็จบคลิปขอบคุณที่ช่วยกด Subscribe ได้กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้แจ้งเตือนนะครับวันนี้ก็คลิปเจอกันมาอีกแล้วสวัสดีครับ
You can't stop it now, 'cause you don't know how.